สวัสดีครับ มาพบกับหนองจานวิจารณ์บอลนะครับ ฟุตบอลเอเชียนคัพรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ เกมนี้บอกได้เลยว่า เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างจอร์แดนกับเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ซึ่งทางเกาหลีเนี่ยจบอันดับ 2 นะครับ จอร์แดนนี่จบเป็นอันดับที่ 3 นะครับที่ดีที่สุด เกมนี้นี่เกาหลีจัดทัพเต็มนะครับ 100%นะครับ โดยในเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าใครที่ได้ดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าจอร์แดนเนี่ยเล่นได้ดีจริงๆนะครับ เป็นเกมที่จอร์แดนเนี่ยเล่นทะลุทะลวงใส่เกาหลีนะครับ บดใส่ไม่ยั้งนะครับ เป็นสายเท้าตะขอโดยแท้จริงนะครับเกี่ยวบอลตัดบอลในจังหวะได้เปรียบเนี่ยเกาหลีเนี่ยกำลังเซตบอลอยู่เนี่ยจอร์แดนตัดไปเฉยเลยนะครับ ซึ่งครึ่งแรกเนี่ยเกาหลีโดนเจาะไปหลายสิบครั้งนะครับ ถ้านับได้ก็ประมาณจากสถิตินะครับก็12 ครั้งนะครับ ต้องบอกว่าเกาหลีเนี่ยเล่น 120 นาทีเนี่ยมาหลายเกมแล้วนะครับ ตั้งแต่เกมรอบ 16 ทีม แล้วก็ 8 ทีมนะครับ หลายเกมนะทำให้เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ขาดหายไปบ้างนะครับ ก็คือต้องบอกว่าการปิดเกมนะครับปิดเกมของจอร์แดนเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉียบขาดนะครับ แล้วก็ฝั่งเกาหลีเนี่ยเกมรุกเนี่ยปิดเกมเนี่ยไม่ค่อยจะมีให้เห็นนะครับ ก็มีแค่จังหวะเดียวที่ จังหวะยิงนะครับ ยิงตีม้วน ยิงม้วนลังกาไปชนเสานะครับ แต่ในทางกลับกันครับจอร์แดนสู้ด้วยเทคนิคครับบอลเท้าสู่เท้าของจอร์แดนแม่นยำนะครับ มีช่วงหนึ่งที่ผู้เล่นจอร์แดนเนี่ยเลี้ยงบอลนะครับเลี้ยงบอลตัดเข้าไปฝ่าทะลุทะลวงเข้าไปผู้เล่นเกาหลี 3-4 คนนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับในกรอบเขตโทษนะครับ นั่นแหละครับจอร์แดนส่งสัญญาณบอกแล้วนะครับว่าฉันเอาจริงนะอะไรเงี้ยครับในเกมรุกเนี่ย จะเล่นไม่ได้นะอะไรเงี้ยจนต้องเกือบเสียประตูนะครับจากจังหวะนั้นนะครับ จากนั้นจอร์แดนก็รับมือนะครับ รับมือกับเกมรุกของเกาหลีได้ดีนะครับ โดยเกาหลีเนี่ยวางบอลจากแดนหลังนะครับ แล้วให้ซอนเฮงมินเนี่ยวิ่งโฉบนะครับ แต่จังหวะนั้นนะจอร์แดนก็จัดการได้ดีครับกับเกมรุกของเกาหลีครับแนวรับนี่จัดการได้อยู่หมัดเลยก็เป็นลูกล้ำหน้าไปนะครับจอร์แดนเล่นบอลแบบ ลากทะลุทะลวงนะครับในเกมนี้ทะลุทะลวงเข้าไปหลายครั้งนะครับ จนผู้รักษาประตูของเกาหลีเนี่ยไม่รู้จะเซฟ ยังไงนะครับเซฟครับเป็นผู้เล่น MVP เนี่ยก็ยกให้ผู้เล่นเกาหลีนะครับนัดนี้นะครับที่ช่วยเกาหลีไว้หลายต่อหลายครั้งนะครับ แล้วก็มีการละครนะครับเกาหลีมีการละครอีกแล้วครับช็อตจังหวะ ลากเข้าไปนะครับแล้วจากจังหวะจุดโทษนะครับ แต่ VAR เนี่ยครับเช็คแล้วเป็นการพุ่งล้มนะครับ ก็รับใบเหลืองไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกาหลีไม่มีอันตรายในวันนี้ก็คือจังหวะการตัดบอลนะครับ สิ่งที่เกาหลีไม่มีอันตรายคือจังหวะการตัดบอลนะครับของจอร์แดนนะครับกองหลังรวนไปหมดนะครับทุกช่วงนะครับ จากนั้นจากเกมที่เกาหลีบุกใส่คู่แข่งนะครับ แบบบุกแบบพับสนามบุกจากเกม 2 เกมที่เราเห็นตอนนั้นน่ะกับออสเตรเลียและก็ซาอุวันนี้ขาดหายไปเลยนะครับ จากเกมที่ว่าบุกคู่แข่งหนักๆเนี่ยครับกดเกาหลีกดดันขึ้นมานะครับ ไม่ได้เลยนะครับ จอร์แดน กดขึ้นมาก็ตัดได้นะครับ จอร์แดนตัดได้ แล้วก็ เตะไม่เตะออกนะครับ ในเกมนี้ผู้เล่นจอร์แดน ตัดบอลได้ไม่มีเตะออกเลยนะครับ มีแต่ตัดแล้วก็วิ่งวิ่งกรูไปแดนเกาหลีนะครับ วิ่งเข้าหาประตูนะครับ แบบบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาสอาจจะ ตัดบอลแล้วก็ยิงเข้าไปยิงประตูด้วยซ้ำนะครับ ไม่เตะออกเลยนะครับ สุดท้ายการละครที่เกาหลีก็ จบลงแบบสมบูรณ์แบบนะครับ โลกใบนี้สงบสุขแล้วครับ ท่านผู้ชมติดตามนะครับ จอร์แดนทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศครับ รอไปพบกันระหว่าง เจ้าภาพกาตาร์หรือว่าจะเป็นอิหร่านนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ